สวัสดีครับ Hero Game Shop ครับ วันนี้เราอยู่กับจอย Flydigi Direwolf จอยจากทางด้านค่าย Flydigi ต่อไปเรามาทำการ UNBOX กันดีกว่า ภายในก็จะมีคู่มือ ซึ่งผมได้เปิดดูส่วนใหญ่จะเป็นภาษาจีนนะครับ และภายในถุงซิปก็จะมี USB dongle สำหรับเชื่อมต่อกับ PC ที่แถมมาให้ในกล่องนะครับ ตัว USB ก็จะมีโลโก้ Flydigi และข้างหลังก็จะเขียนว่า for Direwolf นะครับ ต่อมาจะเป็นสายชาร์จ USB Type A to Type C นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเจ้าตัวจอยของเรา นั่นก็คือ Flydigi Direwolf สี Standard นะครับ ก็จะเป็นสีขาวมีลวดลายแบบมินิมอลนะครับ จะมีโลโก้ Flydigi และก็ layout ข้างนอกนะครับ จะเหมือน Xbox ส่วนด้านหน้า จะมีปุ่ม Select ปุ่ม Start แล้วก็มี Analog ซ้ายขวา มีปุ่มฟังก์ชัน มีปุ่ม Home แล้วก็ D-pad เป็นแบบ Hybrid นะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีปุ่ม LB RT RB RT แล้วก็มีพอร์ตชาร์จเป็น USB Type C นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีสวิตช์เลื่อนเอาไว้ปรับโหมดต่างๆนะครับในการเชื่อมต่อ แล้วก็มีปุ่มมาโครมาด้วยกัน 2 ปุ่ม นั่นก็คือปุ่ม M1 และปุ่ม M2 ซึ่งต่อไปเรามาดูการใช้งานกันดีกว่าครับ ในการเชื่อมต่อกับ iOS ให้เราเข้ามาที่หน้าบลูทูธ หลังจากนั้นมาที่ด้านหลังจอยของเรา ดันสวิตช์ไปทางขวาสุดของจอย หรือให้ตรงกับสัญลักษณ์ iOS หลังจากนั้นพลิกกลับมาที่หน้าจอยกดปุ่ม Home ค้างไว้ ให้ไฟกระพริบรัวๆนะครับ หลังจากที่ไฟกระพริบรัวๆมาที่หน้าบลูทูธให้ได้บลูทูธชื่อ Xbox Wireless Controller หลังจากนั้นทำการเชื่อมต่อ หลังจากเชื่อมต่อจอยจะสั่น ตอนนี้เราก็มาอยู่ในสนามฝึกซ้อมของเกม Apex Legends อย่างที่บอกไปจอยตัวนี้จะมีฟังก์ชันพิเศษในการใช้ gyroscope บน iOS Mode แต่ต้องตั้งค่าผ่านแอป Flydigi Space บน PC ก่อนที่จะมาเชื่อมบน iOS นะครับ ส่วนเดี๋ยวผมจะมาสอนใช้หลังจากที่ผมทดสอบเกม Apex Legends เสร็จ อันนี้ผมก็ได้ทำการเตรียมปืนมาที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะยังไม่เปิด gyroscope แล้วเราจะมาลองยิงกันก่อนนะครับ นี่นะครับลองยิง ถ้ามีอีกแม็กหนึ่งผมใส่ขึ้นฟ้าแน่นอนครับ สังเกตนะครับในการควบคุมเป้าของปืนนะครับ เราจะต้องใช้อนาล็อกซ้ายร่วมไปด้วย แต่ในการใช้อนาล็อกซ้ายนะครับ ก็จะใช้ค่อนข้างลำบากนิดนึง ส่วนต่อไปเราจะทำการเปิด gyroscope หลังจากที่เปิด gyroscope เสร็จนะครับ ความ sensitive ความไวในการใช้ gyroscope เพื่อนๆสามารถปรับตั้งบนแอป Flydigi Space ได้ตามความถนัดของเพื่อนๆเลยนะครับ หลังจากนั้นมาทำการทดสอบหลังจากเปิด gyroscope ยิงนะครับ หลังจากที่ผมทำการกดจอยลงนะครับ เป้าของปืนก็จะเกาะกลุ่มกันมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการใช้ gyroscope อันนี้เปรียบเทียบหลังจากที่ปิด gyro นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ถนัด gyroscope นะครับ จอยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการใช้ gyroscope ได้ดีทีเดียวครับ ต่อไปเป็นวิธีการใช้ iOS Mode นะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Flydigi Space หลังจากนั้นเสียบ USB dongle กับ PC และนำจอยเชื่อมต่อ PC ให้เรียบร้อย หลังจากเชื่อมต่อกับ PC และแอปสำเร็จให้มาที่ iOS Mode หลังจากนั้นกดที่ Config Setting ในการเปิด gyro บน iOS นะครับ ให้ทุกคนมาเลือกที่ Sensing อันนี้ผมจะปรับให้เป็นค่า default นะครับ ค่า default ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ Mapping to ก็จะปิดอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับไปดูที่เกมของตัวเองที่จะเล่นนะครับ ว่า Analog ฝั่งไหนของเพื่อนๆนะครับ เป็นการใช้ควบคุมหน้าจอ บางเกมมันจะเป็น Analog ซ้าย บางเกมมันจะเป็น Analog ขวานะครับ ส่วนถ้าเป็น Apex Legends จะเป็น Analog ขวา ให้เลือกที่ Right Joystick นะครับ หลังจากนั้นเลือกอันนี้เป็น Press to Open and Close นะครับ แล้วก็เลือกปุ่มที่จะเป็นปุ่มเปิด gyro นะครับ ส่วนผมก็จะเลือกเป็นปุ่ม M1 หลังจากนั้นกด Apply แล้วเรามาทำการทดสอบบนแอปกันก่อนนะครับ โดยที่ผมจะกดปุ่ม M1 หลังจากนั้นเพื่อนๆสังเกตที่หน้าจอนะครับ เวลาเราขยับจอยนะครับ เป้าก็จะเคลื่อนที่ด้วยนะครับ ส่วนการปรับความไว ให้เพื่อนๆมาดูที่อันที่2นี้นะครับ ปรับเพิ่มขึ้นก็จะทำให้เป้าเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดของเพื่อนๆเลยนะครับ ลองปรับตั้งกันดู ถ้าเพื่อนๆชอบในการปรับตั้งของตัวเองแล้วให้กด Apply ครับ หลังจากนั้นถ้าเพื่อนๆจะนำไปเล่นกับ iOS ก็ให้เลื่อนสวิตช์ไปที่ iOS Mode และเชื่อมต่อก็จะสามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่ในการเชื่อมต่อของ iOS จะรองรับในเกมที่รองรับระบบจอยนะครับ ถ้าเกมไหนไม่รองรับระบบจอยจะยังไม่สามารถมีแอปพลิเคชันไหนในการ mapping ปุ่มในการเล่นได้ และทาง Apple เองก็รองรับ Apple Arcade ทุกเกมเช่นกันครับ ต่อไปกับการเชื่อมต่อบน Nintendo Switch ให้เพื่อนๆมาที่ Controller นะครับ แล้วก็ Change Grip and Order หลังจากนั้นให้เข้าหน้านี้ค้างไว้กลับมาที่จอยของเรา พลิกด้านหลังนะครับ เลื่อนสวิตช์ไปที่สัญลักษณ์ NS กดปุ่ม Home ให้ไฟกระพริบรัวๆนะครับ พอไฟกระพริบรัวๆแบบนี้แล้วกด LR รัวๆ หลังจากจอยสั่นก็จะเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกับ Monster Hunter Rise วิ่งไม่มี delay เลยนะครับ บน Nintendo Switch ก็จะใช้ระบบ Gyro ระบบสั่นระบบอะไรได้อย่างปกตินะครับ ต่อไปในการเชื่อมต่อกับระบบ Android ให้เพื่อนๆทุกคนสังเกตนะครับ ว่าด้านหลังจะไม่มีสัญลักษณ์ Android เลยนะครับ แต่ผมก็มีทริคเล็กๆที่จะมาบอกนะครับ นั่นก็คือให้เราเลื่อนสวิตช์มาที่สัญลักษณ์บลูทูธและการใช้สายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอันเนี้ยมันจะเป็นการเชื่อมต่อของ PC นะครับ แต่แนะนำว่านำมาเชื่อมต่อกับ Android ก็ได้เหมือนกัน พอเลื่อนมานี้เสร็จกลับมาที่จอยของเราครับ เปิดหน้าบลูทูธในโทรศัพท์ของเรา พอถึงหน้าบลูทูธให้ทำการกดปุ่ม Home ครับ ให้ไฟกระพริบ หลังจากนั้นกดค้นหาบลูทูธครับ หลังจากค้นหาบลูทูธแล้วจะได้บลูทูธชื่อ Xbox Wireless Controller ให้ทำการจับคู่ครับ พอจับคู่สำเร็จจอยจะสั่นนะครับ แล้วเราจะทำการทดสอบกับเกม Dead Cell ครับ ในส่วนของ Android นะครับ จะรองรับเกมที่รองรับระบบจอยนะครับ เพียงเชื่อมต่อให้ถูกก็จะสามารถเล่นได้เลยนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เกมไหนนะครับ ไม่รองรับระบบจอย เราก็ยังมีแอปที่สามารถตั้งค่าปุ่มได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับ โดยที่ผมจะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Mantis Gamepad Pro นะครับ เรามาทำการทดสอบนะครับ ถ้าขึ้นติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้นะครับ แสดงว่าสามารถใช้แอป Mantis Gamepad Pro ได้นะครับ ซึ่งการตั้งค่าและการเชื่อมต่อในทีแรก ผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนย้อนไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับ สุดท้ายกับการเชื่อมต่อ PC ผ่าน USB Dongle ที่แถมมาให้ในกล่องนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็แนะนำวิธีนี้มากๆ เพราะว่าไม่ต้องต่อสายให้ยุ่งยาก เพียงแค่เรานำ USB Dongle ที่แถมมาให้ในกล่องนะครับ ไปเสียบกับ PC ให้เรียบร้อย หลังจากที่เสียบ USB Dongle กับ PC แล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่ด้านหลังจอยของเรา เลื่อนสวิตช์มาที่สัญลักษณ์ USB Dongle นะครับ หลังจากนั้นกลับมาที่ด้านหน้าจอย กดปุ่ม Home ให้ไฟกระพริบรัวๆ หลังจากที่ไฟกระพริบรัวๆนะครับ ก็รอรับสัญญาณนะครับ ในส่วนของ PC จะมีแอป Flydigi Space เอาไว้สำหรับตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆของจอย รวมถึงการใช้ Gyro บน PC และใน iOS Mode ก็จะสามารถทำการตั้งค่าผ่านแอปได้อีกด้วย และการปรับตั้งค่าต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้าไปปรับค่าตามที่ตัวเองถนัดได้ผ่านแอป Flydigi Space งั้นต่อไปผมจะมาสอนใช้แอป Flydigi Space กันครับ อย่างแรกก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Google พิมพ์ค้นหาคำว่า Flydigi Space เมื่อค้นหา Flydigi Space นะครับ ให้เข้ามาที่ www.flydigi.com นะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้สำเร็จ ก็ให้ดูนะครับ ให้เราโหลดแอปที่ชื่อว่า Flydigi Space ก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จให้ทำการติดตั้ง หลังจากติดตั้งเสร็จก็มาที่แอป Flydigi Space ของเรา เมื่อเข้ามาที่หน้าแอป Flydigi Space นะครับ ให้เราทำการเสียบ USB dongle ที่แถมมา แล้วกดปุ่ม Home นะครับ หลังจากที่จอยเชื่อมต่อ ก็จะมี 3 โหมดนะครับ PC Mode Switch Mode iOS Mode ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนใช้ PC Mode Setting นะครับ ให้เราคลิกเข้าไป หลังจากนั้นกดที่ Config Setting นะครับ หัวข้อแรกนะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองอันแรก จะเป็นการปรับสั่นนะครับ จะสามารถปรับสั่นได้ทั้งหมด 3 ระดับ นั่นก็คือเบากลางแล้วก็สูงนะครับ หรือว่าปิดไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เพื่อนๆสามารถกดปุ่มเทสได้นะครับว่าชอบแบบไหน ต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่าปุ่มต่างๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะนำไปเล่นบน Nintendo Switch หรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วปุ่มมันไม่ตรงสามารถเปลี่ยนซอฟต์แวร์ภายในได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าความ sensitive ของ Analog นะครับ เพื่อนๆจะให้ Analog หมุนไวหมุนช้าก็สามารถทำการตั้งค่าได้ตรงนี้เลยนะครับ มาถึงอันนี้นะครับ ก็จะเป็นการใช้ Gyro บนระบบ PC วันนี้ผมจะมาสอนใช้ Gyro ระบบ PC นะครับ ให้เราทำการเลือกอันนี้เป็น Mouse Move นะครับ หลังจากนั้นให้มาเลือกอันนี้เป็น Press to Open and Close นะครับ นั่นก็คือการกดเพื่อที่จะเปิดฟังก์ชัน Gyro นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกคีย์นะครับ ว่าเราจะกดปุ่มไหน ส่วนวันนี้ผมจะมาเลือกเป็นปุ่ม M1 นะครับ นั่นก็คือปุ่มด้านหลัง ที่ทำการเปิดระบบ Gyro ในเกมนะครับ หลังจากนั้นให้เรากด Apply นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าปุ่ม Trigger ปรับระดับความลึกนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เล่นเกมแข่งรถอยากจะปรับระดับปุ่ม Trigger ก็สามารถทำการตั้งค่าได้ในแอปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาทำการทดสอบกับเกม Spider-Man Miles Morales นะ ครับ
Pulling together an expose on the underground, and I
ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าเกม Spider-Man ไม่มี gyroscope อย่างแน่นอน
need information I can share. It could help
แต่จริงๆแล้วการตั้งค่า gyroscope เพื่อนๆจะเอาไปเล่นเกมแนว FPS หรือเกมแนว Shooting ก็ดีนะครับ หรือจะนำมาเล่นเกมแนว Open World ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ที่ผมไม่ได้รีวิวเกมแนว Shooting มันก็อาจจะตึงเกินไป เรามาเล่นเกมแนวชิวๆกันดีกว่าครับอย่าง Spider-Man นะครับ ผมหันหน้าไปทางตึก Avenger ถ้าการจะปรับมุมกล้องของผมก็ต้องใช้อนาล็อกขวานะครับในการหมุน แต่ถ้าผมกดปุ่มเปิด gyroscope เนี่ยนะครับ ผมไม่ได้จับอนาล็อกเลยนะครับ เงยขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ซึ่งการปรับ Sensitive ในการหันนะครับ เพื่อนๆสามารถไปปรับตั้งในแอป Flydigi Space ได้ตามความถนัดเลยนะครับ Flydigi Direwolf จะใช้ Gyro บน iOS Mode PC Mode และก็ Switch Mode นะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ สามารถปรับตั้งค่าได้ตามความถนัดผ่านแอป Flydigi Space บน PC ส่วนตัวผมก็ขอไปพิทักษ์แมนฮัตตันต่อก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ